โพแทสเซียมสูงเกินไปถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้ สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมง ภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง เป็นหนึ่งในปัญหาที่คนฟอกไตต้องระวัง เวลาปกติร่างกายของเราก็จะขับโพแทสเซียมส่วนเกินออกทางไต แต่ในคนที่ไตเสื่อมหรือฟอกเลือด ไตก็ทำหน้าที่ขับโพแทสเซียมส่วนเกินได้ไม่ดีเท่าเดิม โพแทสเซียมอาจจะคั่งอยู่ในเลือดมากขึ้น พอระดับโพแทสเซียมสูงขึ้นเกิน 5 มิลลิโมล per ลิตรก็จะเริ่มมีความเสี่ยงค่ะ โพแทสเซียมสูงเกินไปก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเต้นผิดจังหวะ เกิดอาการใจสั่น หน้ามืด เป็นลม หรือร้ายแรงก็ถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้ นอกจากนี้นะคะก็ยังส่งผลต่อกล้ามเนื้อส่วนอื่นด้วย เช่นลำไส้อาจทำให้เกิดภาวะท้องผูกเรื้อรังได้ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมี 3 วิธีดูแลตัวเองเมื่อโพแทสเซียมสูงในคนที่ฟอกไตมาฝากกันค่ะ 1. งดอาหารโพแทสเซียมสูง โดยที่เราไม่เติมโพแทสเซียมเข้าสู่ร่างกายนะคะ อาหารหลายอย่างที่ดูเผินๆแล้วดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆโพแทสเซียมสูง เช่น ผักใบเขียวเข้มอย่างคะน้า กวางตุ้ง บรอกโคลี ผลไม้บางชนิดก็อย่างเช่น กล้วยนะคะ ทุกชนิดเลย ส้ม มะละกอ น้ำมะพร้าว ทุเรียนค่ะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าอะไรกินได้บ้างนะคะ อาจจะสอบถามคุณหมอหรือพี่พยาบาลนะคะ ประจำห้องฟอกไตเพิ่มเติมได้ 2. กินยาขับโพแทสเซียม ตามที่คุณหมอสั่งอย่างเคร่งครัด โดยยาที่จะใช้บ่อยๆ ก็คือคาลิเมตค่ะ เป็นผงชงกับน้ำ แม้ว่ารสชาติอาจจะไม่อร่อย แต่มีความจำเป็นมากๆ เพราะว่ายาจะช่วยดึงโพแทสเซียมนะคะ ออกจากร่างกายของเรา หากเราไม่กินยาเคร่งครัดตามที่คุณหมอสั่งนะคะ ค่าโพแทสเซียมก็จะไม่ลดลง ถึงแม้ว่าเราจะฟอกไตก็ตาม เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆนะคะ ถ้าใครกินคาลิเมตหรือยาตัวนี้ได้ยาก เราอาจจะผสมกับแฮบูบอยนะคะ ให้พอมีกลิ่นหอมได้ ก็จะทำให้เราทานได้ง่ายขึ้น แต่ในคนที่มีเบาหวานหรือน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ 3. ฟอกเลือดให้ครบเวลาและสม่ำเสมอ เราต้องฟอกเลือดฟอกไตนะคะ ให้ครบ 4 ชั่วโมงต่อครั้ง และมาตามที่คุณหมอนัด เพราะช่วงฟอกเลือดก็จะมีการขับโพแทสเซียมออกจากร่างกายโดยตรงเลยค่ะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลไต หรือดูแลสุขภาพนะคะ ก็ขอแนะนำยูมิตัวนี้เลยค่ะ เป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกาและผ่านอย.ในไทย ยูมิก็จะมีฟูคอยแดนซึ่งสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล หากท่านใดนะคะ สนใจยูมิต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการสั่งซื้อ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ